สวัสดีครับ เช้า วันนี้จะมาตรวจเช็ค คูโบต้า ใต้ แอล สามสิบสี่ ครับมีน้ำมันซึมมีน้ำมันรั่ว น้ำมันรั่วไหลออกมา เนี่ยครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายแตกครับเก่าแล้วครับ ตั้งแต่ออกรถมาครับ แต่ออกรถมายังไม่เคยได้เปลี่ยนเลย เราจะมาดูกันครับว่าสาเหตุมาจากอะไรน้ำมันมันซึมออก น้ำมันโซล่านะครับ รู้สาเหตุแล้วครับสายน้ำมันกลับสายน้ำมันกลับแตก เดี๋ยวแก้ไขนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวสายน้ำมันกลับเข้าถัง สายมันแตกครับมันกรอบ นานแล้วครับสิบปีสิบกว่าปีแล้วครับตั้งแต่ รุ่นนี้ออกมาไม่เคยได้เปลี่ยนเลยครับ นี่ครับจะเปลี่ยนยกชุดเลยครับ ทั้งตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับ ยกชุดนี้หมดเลย ชมกันนะครับ ได้มาแล้วครับสายน้ำมัน นะครับ มาเปลี่ยนกันเลยครับ ก็ต้องถ่ายน้ำมัน น้ำมันโซล่า ดีเซลนะครับออกจากถังให้หมดครับ เพื่อเราจะได้เปลี่ยนสาย ครับผมจะเปลี่ยนสายตัวนี้แล้วก็สายออกจากถังเข้ามา แล้วก็สายออกจากกองเข้าเครื่อง ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ รอชมครับ ครับผมเมื่อเราทำการ ถ่ายน้ำมันออกหมดแล้วก็ ก็ครับ ถอดสายเลยครับ ถอดสายน้ำมันทั้งหมดครับ เวลาเวลาเราวัดสายน้ำมัน เราควรจะวัดให้ยาวกว่าเส้นเดิมนะครับประมาณเส้นหนึ่งก็ได้ครับหนึ่งเซน เพื่อ เวลามันหด หดมันแข็งตัว มันจะได้ไม่หลุดออกจาก เบ้านะครับ นะครับ ถอดแล้วครับตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะถอด เห็นนะครับ ไปชมนะ ประกอบแล้วครับทำการประกอบแล้วครับ ลงไปเลยนะครับ น้ำมัน เสร็จแล้วครับ ประกอบเสร็จแล้วเติมน้ำมัน แล้วก็ลองดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกจุด ครับ ฝาก ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอะไร ซ่อมบำรุงอีกเดี๋ยวจะออกมา ทำคลิปไว้ให้อีกนะครับขอบคุณครับ